สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ เข้าวันที่สองนะครับของ จากที่ฝนตกมานะครับ ก็มาดูพัฒนาการของเขานะครับ ว่าเขา มีผลอย่างไรครับเมื่อวันที่หก ฝนตกตอน สิบห้านาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นเวลา สี่สิบนาทีนะครับ สี่สิบกว่านาทีเนาะ โดยชุ่มฉ่ำเหมือนกันนะครับ มาดูพัฒนาการของเขาเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็มาเข้ามาช่วงช่วงเช้านี่ก็ประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบแล้วนะครับ นี่ครับ เขากำลังขึ้นเกล็ดนะครับเห็นไหม เขากำลังขึ้นเกล็ดแล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วงของการแตกใบอ่อนด้วยและผมฉีดมา สามครั้งแล้วนะครับฉีด ตามที่ผมเคยชี้แจงไปในเที่ยวก่อนๆว่า ว่าผมฉีดยังไงนะครับ ฉีด ฉีดใบนะครับแนะนำย้อนกลับก็ได้ ฉีดใบ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ฉีดแย้นะครับ แล้วก็นับมาอีกสามวันก็ฉีดใบ นับมาอีก วันหนึ่งก็ฉีดแย้ นะครับแล้วก็นับไปอีกสี่วัน ฉีดใบ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ฉีดแย้ แล้วก็อีก สามสี่ วัน ก็ฉีดใบ อีกวันหนึ่งก็ฉีดแย้ เป็นระยะเวลาอยู่สามครั้งด้วยกันนะครับที่ผมฉีด นะครับมาดูลักษณะใบด้วยนะครับมาดูองค์รวมเนาะ ช่วงนี้อยู่ในวิกฤตของการแตกใบอ่อนอยู่นะครับ นะครับเห็นไหมครับเชือกที่ผมมัดไว้นะครับมาร์กตำแหน่งที่ ในการแตกใบอ่อนนะครับ ผมทำเมื่อปีที่แล้วอันนี้ปีของปี ปีหก เจ็ดนะครับ เนาะน่าจะใช่ปีหกเจ็ด มาปีหกแปดอันนี้มาปีเนี่ยมาปีหก หกเจ็ดเหมือนกันอันนี้ปีหกแปดที่ผมมัดเมื่อเมื่อวันก่อน เห็นไหมครับระยะจากใบนี้ตอน ตอนแรกมันไม่ ยังไม่ขี้นะมันเป็นฝักดาบนี้ แล้วมันก็จะโผล่มาใบคู่นี้ จากใบนี้มาถึงใบนี้ก็ใช้เวลาอยู่มัน สามถึงสี่ วัน ที่มันจะแบ เห็นไหมครับแล้วจากใบนี้ มาถึงใบนี้ สามวันก็จะประจวบกับเราที่เราฉีดยาพ่น นะครับ ทีนี้มันก็จะไม่ค่อยแย่งอาหารกันเพราะเราเติมอาหารให้เขาแล้ว นะครับ นี่เห็นไหม ช่วงนี้จะเป็นวิกฤตของการแตกใบอ่อน เป็นการยื้อนะครับเป็นการยื้อ บางส่วนมันก็จะส่งมานี่เหมือนกัน แล้วบางส่วนมันก็จะหลุดร่วง ของหางแย้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันจะอยู่หมด เท่าที่ทำนะครับ ก็ ก็ยังอยู่นะครับเรื่องเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ให้น้ำเยอะเยอะ นะครับแย้มันก็ไม่ไม่กลางนะครับ มันก็จะ ต้องดูหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าเราจับ จับเรื่องน้ำด้วยแต่ว่าตอนที่มันฝนตกที มันก็ประจวบเหมาะว่าของผมเนี่ยมัน หางแย้มันมันไหม้เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าของคนอื่นที่เป็นหางแย้ขาวก็ ก็อาจจะแข็งแล้วอาจจะหลุดร่วง แล้วก็อาจจะมีรุ่นพี่ที่ไหม้เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้ว อาจจะติดนะครับถือว่าไหม้นานแล้วอาจจะเป็นรุ่นก่อนๆ ก็โชคดีไปนะครับ ถ้าปริมาณน้ำที่มัน ระเหยเร็วนะครับไม่ไม่ไม่อยู่ในดินมากนะครับต้นไม้มันดูดนิดนึง อะไรเนี้ยก็โชคดีไปนะครับ นะครับ ก็เริ่มขึ้นขึ้นลูกแล้วนะครับขึ้นเกล็ดแล้ว อันนี้ต้นแถว A แถว A ต้นที่หนึ่งนะครับ นะฮะ แถว A ต้นที่หนึ่งนะครับกิ่งนี้ ก็มีอาจจะมีแตกนะครับเห็นไหม คัดกรองมีแตกอันนี้น่าจะหลุดไหม ไม่หลุดหลุดไหมหลุด เนี่ยอันนี้หลุดแหกแล้ว คือมันเขียวมากนะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเห็นไหม มันเริ่มคัดกรองตัวเองในธรรมชาติของเขา อันนี้ต้นนี้แข็งมากนะครับ เขียวเริ่มคิสขึ้นสีเขียวแล้ว เริ่มขึ้นเกล็ดนะครับ เห็นไหมเนี่ย เริ่มขึ้นเกล็ดแล้วนะครับ กิ่งล่างๆกิ่งแถวประมาณนี้ไม่ค่อยติดนะครับ ผมสังเกตดูแล้วนะครับกิ่งล่างๆมันจะไปติดอยู่กิ่งบนๆนะครับไม่ต้องไปหวังผลเรื่องกิ่งกิ่งล่างเยอะนะครับ หวัง กิ่งบนๆเยอะมากกว่านะครับ อากาศวันนี้เย็นสบายมีลมนะครับมีลมอ่อยๆ ผมไม่ได้ดูในตาราง แล้วก็ฟ้าเป็นมืดครึ้มนิดๆนะครับ จริงๆวันนี้ผมจะว่าจะฉีดแย้นะครับเมื่อครั้งที่สี่ เดี๋ยวผมเอาตารางมาเขียนไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นดีกว่า สำหรับท่านใดที่ยัง ฟังแล้วไม่มีข้อมูลแล้วก็ย้อนกลับดู เดี๋ยวผมจะทำงานให้มากที่สุดนะครับ เมื่อวานผมฉีด บำรุง ใบนะครับศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ในอัตรา สามร้อย กรัม ต่อน้ำ ห้าร้อย ลิตรนะครับผมไม่ได้บล็อกใบแต่ว่าผม ส่งเสริมนะครับ ผมก็ผสมแมกนีเซียมไปด้วยนะครับในอัตรา สามร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อย ลิตรนะครับเหมือนกันเหมือนกัน นะครับปุ๋ยศูนย์ ห้าสิบสองก็เหมือนกันสามร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อย ลิตรนะครับ ผสมในอัตราไม่เยอะนะครับเป็นการ บำรุงนะครับผมผมใช้ว่าบำรุงดีกว่า ถ้าใช้โดสเยอะ เพราะว่าผมเลย เลยโครงสร้างมาจากตรงนั้นแล้ว แล้วผมก็แค่บำรุงมันให้เขียวเข้ม ให้เร็วที่สุดนะครับแค่นั้นเอง นะครับ ไปดูต้นอื่นต่อไปเนาะ นี่ครับ เรื่องของพื้นดินนะครับพื้นดินก็ยังมีหญ้า ปกคลุมความชื้นอยู่ในแถว ที่สอง ต้นที่สองของแถว A นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเรนดอปสามร้อยลิตรกับสองร้อย สองร้อยห้าสิบลิตรนะครับ ก็เป็นงานวิจัยเหมือนกันนะครับองค์รวมๆผมจะถ่ายเป็นองค์รวมไม่ได้ระบุ ว่าจะต้อง เรื่องเรื่องของ ใบด้วยแล้วก็เรื่องของดอกแล้วก็เรื่องของน้ำด้วยไป รวมๆแล้วกันเนาะ ไม่ได้ แยกเป็นเรื่องๆก็มาดูพัฒนาการของเขานะครับ ได้ทั้งเรื่องน้ำเรื่องสปริงเกอร์ด้วยอันนี้เป็นงานวิจัยเรื่องสปริงเกอร์เหมือนกัน นะครับเป็น raindrop raindrop สามร้อยลิตรเนี่ยครับ อันนี้ก็สองร้อยลิตร หลักเมื่อก่อนไอตัวสองร้อยอยู่นู่น อันนี้สองร้อยห้าสิบอยู่นู่นแต่ผมสลับไปสลับมา เพราะว่าไอ้ที่บางทีไอ้ตัวนี้มันน้ำน้อยไอ้นั่นน้ำเยอะ อ่ะลองสลับกันดูลองใช้ดูนะครับว่า ผลมันจะเป็นยังไงนะครับในฤดูนี้ นะครับแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องของลูกอ่ะการขึ้นลูกด้วยต้นนี้ ก็เท่าที่ดูก็ ก็มีการ ป่องขึ้นมาแล้ว ข้างบนก็เป็น เป็นเท่าๆกับ มะยมชิดก็ไม่ใช่อะไรนะ เท่ากับ เนี่ยครับข้างบนก็มีนะครับ เริ่มใหญ่เท่าใหญ่กว่าหัวแม่โป้แล้ว เริ่มใหญ่กว่าไข่นกกระทาแล้วนะครับ ใบไม่ค่อยมีนะครับข้างบน จักจั่นกินหมดแล้ว เนี่ยก็มาลงล่างก็จะเป็นเท่าเข้านิ้วก้อย นิ้วโป้งนิ้วโป้ใหญ่กว่านิ้วโป้งก็มี นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ขึ้น ขึ้นเกล็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็งอ นี่ฮะขึ้นเกล็ดแล้ว อันนี้ก็ขึ้นเกล็ดแล้วนะ ตรงนี้ก็พอได้อยู่ ลักษณะใบของเขาก็ไม่ ไม่สวยนะฮะ ต้นนี้ยังไม่แตกใบ นะครับ นี่กิ่งล่าง นี่ครับ ก้านเขาก็จะประมาณนี้ พรุ่งนี้น่าจะได้ฉีดนะบำรุง พลิกลูกอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นพวกอะโทนิกนะครับแคลเซียมโบรอน นะครับ แล้วก็เพลี้ย ไฟ นะครับเราเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้จะไปงานงานบวชนะครับช่วงนี้มีงานบวชก็เลย เดี๋ยวเขาจะไปอยู่แปดโมงอันนี้ก็ผมก็มาแอบมาถ่ายคลิปก่อน ก็เลยไม่ได้ฉีดยาจริงๆผมจะฉีดยาฉีดใบฉีด ฉีดแย้นะครับแต่ว่าติดภารกิจ ต้องไปงานบวชอยู่ ตะเปียงเตียนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลย จริงๆก็ฝืนเหมือนกันเพราะว่า มันก็แตกใบอ่อนนะมันก็ต้องไปช่วยช่วยเขาหน่อย บางทีมืดฟ้ามืดนี้ก็ก็ต้องช่วยเขาหน่อยอันนี้ต้นอาจารย์นะครับ แถว A ต้นที่หกนะครับพยายามทำเพจไว้นะครับ ถ้าสวนไหนถ้าทำเพจแล้วเวลามาเรียกนะครับมา มาดู มาดูมาจดบันทึกมาถ่ายวิดีโอ มันก็จะเรียกง่ายนะครับเห็นไหม ก็ลงทุนนิดนึงเวลาเราเช็ค เช็คข้อมูลหรือหรือทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับต้นมันก็ ก็จะได้มีข้อมูลประจำสวนนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นมินิแบบนี้ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร นะครับ ตัวนั้นก็สองร้อยลิตรต่อชั่วโมง นะครับผมก็ให้ตามเพื่อน ผมให้อยู่ ยี่สิบนาทีก็นี่แหละยี่สิบนาทีในวงนี้ เดี๋ยวมาดูว่าไอ้ต้นเนี้ย ก็พยายามทำวิจัยด้วยว่าถ้าเราใช้หัวแบบนี้ แล้วลูกมันจะเป็นยังไง ลักษณะโครงสร้างมันจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันด้วยนะครับ อันนี้ได้หลายอย่างด้วยได้หัวสปริงเกอร์ได้อัตราน้ำ อัตราน้ำแล้วก็หัวที่ผมใช้ในสวน อ่ะ อ่า พยายามนะครับพยายามใช้หัว รุ่นเดียวกันนะครับพยายามใช้หัวรุ่นเดียวกันนะครับ มีผู้แนะนำมาว่าถ้าใช้หัวใหญ่ หรือหัวไม่เหมือนกันในในในแปลง อาจจะ คำนวณน้ำต่างกันนะครับ ก็ผมก็พยายามใช้หัวแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนรูใหญ่นะครับอันนี้เป็น เอส พี วัน ของ Super Product นะครับเป็นหัว สี่ร้อย ลิตรถึง หกร้อย ลิตร นะครับขึ้นอยู่ว่าแรงดันเราแรงก็จะได้ หกร้อย ลิตร แต่ว่าถ้าแรงดันไม่พอก็จะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ลิตร นะครับ ก็ ก็ไปดูหัวสปริงเกอร์ของท่านนะครับเป็นแบบไหน เป็นแบบรูแค่ไหนนะครับอันนี้ตีไปว่าประมาณสามมิลหรือสี่มิลนะครับ ของรูมันนะครับสี่มิลสามมิลประมาณนี้ ผมเป็นมิลนะผมนับเป็นมิลก็ไปดูว่าเป็นมิลเป็นหุนเท่าไหร่กี่กี่หุนนะครับ เพราะว่าผมเอามาเปลี่ยนหมดเมื่อก่อนช่วงนั้นจะเป็น เอส พี ทู เอส พี ทู มันจะมี มันจะมีเขียวๆมารองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รูใหญ่ สีส้มเหมือนกันนะนั้นรูใหญ่มาก น้ำในอัตราน้ำก็เยอะเหมือนกัน นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะบริหารจัดการยังไง ถ้ามันอยู่กำเนิดเกิดมาจากสวนหรือจาก จากเริ่มต้นปลูกคือใช้มามันอาจจะชิน ก็ปรับใช้ได้นะครับไม่ไม่ซีเรียส ก็ลองลองปรับใช้ดูนะครับก็จะ อ่ะมาดูที่ มันก็จะมีต้นนี้ ต้นที่สิบสามนะครับ ฝั่งต้นใหญ่จะเป็นเบอร์เดี่ยวเลยแต่ฝั่งต้นนู้นจะฝั่งต้นใหม่ เจ็ดปีนั้นก็จะเป็นขึ้นต้นด้วยแถวแล้วก็ขึ้นต้นด้วยจำนวนต้นนะ อันนี้จะเป็นเรียงลำดับไปเลยนะครับ ฝั่งต้นใหญ่จะมีอยู่ห้าสิบกว่าต้นนะครับ นี่ครับจะเป็นต้นที่สิบสามของเขาเลยตั้งแต่กำเนิดเกิดมา เรียงลำดับมานะครับอันนี้ต้นต้นนี้มันก็เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้ว นะครับนี่ดอกกำลังตูม แล้วก็ดอกบานเมื่อคืนดอกแย้ขาว <laughs> แล้วก็มี นี่ครับ ร่วงแล้ว <laughs> ร่วงแล้ว เนี่ยครับ เป็นหางแย้ไหมแล้วนะครับ ในช่อเดียวกันนะร่วงแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับเลย อ่ะถ้าเหลือก็เหลือเนาะ แล้วก็มีดอกบานนะครับตต้นใหญ่นี่ก็กำลังบานผมไม่ได้มาปัด ก็เจอฝนไปเมื่อวันที่หกก็ ไม่รู้เป็นยังไงมั่ง โอ้โหกลาง ฟ้อนรำเลยนะครับเห็นไหมครับ แย้กลางเชียวนะครับเห็นไหม นี่ครับ มองไม่เห็นเลย มันอยู่สูงไป เดี๋ยวผมซูมกลับดีกว่าเดี๋ยวท่านจะเวียนหัว อ่านะครับ ก็มาดูลักษณะเกสรเนี่ยครับเห็นไหม ถ้าต้นไหนที่มันจะบานใหม่มันก็จะขาวโพลนนะครับ เนี่ยต้นใหม่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมไปพาไปดู กลาง <laughs> กลางเยอะมากดู นี่เห็นไหม ดูสิครับกลางเหมือนซากุระเลย <laughs> เอาลองดูอยู่ก็อยู่ นะครับอย่าซีเรียสนะครับทำทุเรียน <laughs> ซีเรียสปวดหัว เพราะว่ามันเยอะนะครับ ที่ผมว่ามันเหมือน มันมีรายละเอียดแต่ว่าถ้าเราจับรายละเอียดให้มัน ทุกๆจังหวะนะครับอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ศึกษาค่อยๆศึกษาเก็บข้อมูลจดบันทึก นะครับเขียน อัดวิดีโอดูอาจารย์หลายๆท่านก็ ค่อยๆเคลียร์นะครับ ถ้าถ้าสภาวะของอากาศฝนฟ้าตกเราควบคุมมันไม่ได้ เราก็ได้แค่ทำใจนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของธรรมชาติได้ นะครับนี่ฮะเห็นไหมแย้ขาว แย้ขาวต้นที่เท่าไหร่ต้น ต้นที่นะมาดูเพจนี้ฮะต้นที่หก นี่ต้นที่หก อันนี้เพจนี้นานแล้วผมเริ่มทำนะฮะ ดอกบานแฉ่งเลย <laughs> แบนแฉ่งเลยไม่รู้จะติดหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูเนาะ ก็มีหลายรุ่นอยู่ ก็ถ้าไม่ติดรุ่นนี้ก็มีรุ่นนี้นะ นี่ฮะเห็นไหมติดราวเลย ข้างบนก็กำลังบานนะครับนี่รุ่นนี้ นะฮะบานจะแฉ่งเลยบานบานกลีบกลีบกลับหลังเลยอ่ะ เอาทีละ อืมนี่ฮะ บานแฉ่งเลยเอา รุ่นร่วงก็มีรุ่นก่อนรุ่นแรก เดี๋ยวพาไปชมต้นไหนอีก หรือเบื่อหรือยัง อ่ะเบื่อแล้วพอละยาวแล้ว นะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวผม จะพาไปชมอีกนะครับพรุ่งนี้ วันนี้ ยาวแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็จัดการใบเรื่องใบเรื่องเรื่องใบเรื่อง เรื่องดอกนะครับตอนนี้น่าจะน่าจะเลยช่วงวิกฤต บ้างแล้วนะครับผมว่านะ ผมทำงานมา มาเยอะแล้วก็เลย เอามาเผยแพร่ให้กับคนที่ทำสวนรุ่น รุ่นรุ่นเจเนอเรชั่นรุ่นหลังนะครับ ผมจะทำคู่มือไว้ให้นะครับ อ่ะมาดูต้นนี้ ลักษณะนะครับ นะครับ ก็เริ่มติดแล้วนะครับ เนี่ยช่อนี้ก็พอสมควร บิดเบี้ยวมั่ง ช่อนี้ก็พอได้ ก็มีรุดร่วงอยู่ แข็งอยู่เหมือนกันนะ ต้องทิ้งน้ำไปอีกสัก ดูว่ามัน เอ่อแค่ไหนนะครับต้องดูอีกทีนึง มันกลางมันเริ่มกลางนะกลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ถ้าชอบก็ติดตาม ถ้าชอบ ก็แชร์กด subscribe ให้ผม <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณ ผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วย นะครับ ขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกๆสวนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ